ธรรมเนียมโบราณการถวายตัวในราชสำนัก ในอดีตนั้นคำว่าส่งเข้าถวายตัวเปรียบเสมือนเป็นคำกายสิทธิ์ที่เด็กๆได้ยินแล้วจะเกิดความตื่นเต้นเป็นพิเศษอาจมีทั้งอารมณ์ปลาบปลื้มยินดีและหดหู่เสียใจในเวลาเดียวกันการเข้าถวายตัวนั้นก็คือการเข้าไปเป็นข้าทูลละอองพระบาทในพระเจ้าอยู่หัวหรือเหล่าพระมเหสีเทวีทั้งหลายรวมไปถึงเหล่าพระราชวงศ์พระองค์อื่นอีกด้วย โดยธรรมเนียมการเข้าถวายตัวนี้ถือเป็นธรรมเนียมโบราณมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาผู้ที่เข้าถวายตัวนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้หญิงเล็กๆไปจนถึงวัยดรุณีแรกรุ่นที่ล้วนแต่เป็นราชนิกุลเป็นลูกหลานขุนนางบรรดาศักดิ์เพราะเมื่อบุตรหลานของตนได้เข้าถวายตัวไปอยู่ในความดูแลของเหล่าพระราชวังแล้วก็จะกลายเป็นข้าหลวงเด็กซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของชาววังชั้นกลางถึงสูงแล้วจะได้รับการศึกษาอย่างชนชั้นสูงเนื่องจากเจ้านายแต่ละพระองค์ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษามาแล้วในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านกริยามารยาทชั้นสูงด้านภาษาต่างประเทศอักษรศาสตร์งานเรือนชั้นสูงรวมไปถึงด้านการค้าการลงทุนอีกด้วยจึงเรียกได้ว่าในพระบรมมหาราชวังหรือวังหลวงนั้นเปรียบเสมือนศูนย์กลางที่รวมเอาความเจริญความทันสมัยในทุกๆด้านไว้มากที่สุดของประเทศและมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศที่คนภายนอกยากที่จะเข้าถึง ในการถวายตัวแต่ละครั้งนั้นผู้เข้าถวายตัวจะต้องเตรียมธูปเทียนแพเพื่อเชิญเข้าไปถวายแก่เจ้านายพระองค์นั้นๆและจะต้องทำการตกลงกันระหว่างเจ้านายพระองค์นั้นกับผู้ปกครองหรือผู้นำเข้าไปถวายว่าเด็กคนนี้จะถวายเฉยหรือถวายขาดซึ่งการถวายตัวทั้งสองแบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือการถวายเฉยจะคล้ายกับการเข้าไปอยู่ในโรงเรียนกินนอนประจำเมื่อเรียนจบหลักสูตรก็สามารถทูลลากลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ประกอบอาชีพมีครอบครัวตามที่อยากจะเป็นหรือประสงค์ที่จะเป็นข้าทูลละอองพระบาทต่อไปก็ยังได้ แต่หากเป็นการถวายขาดก็หมายความว่าผู้ที่ถูกถวายตัวนั้นเมื่อได้รับการศึกษาเลี้ยงดูอย่างสตรีชั้นสูงแล้วก็จะเป็นข้าทูลละอองพระบาทอยู่ในวังหลวงต่อไปผู้ปกครองจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนอกจากความเป็นพ่อและแม่ดังนั้นผู้ถูกถวายตัวจะเป็นคนของเจ้านายพระองค์นั้นตำแหน่งหน้าที่ที่ทำเช่นเป็นข้าหลวงคนสนิทหรือเลขารวมไปถึงดูแลกิจการต่างๆเป็นต้นแต่ถ้าบุญภาวาสนาส่งก็อาจถูกถวายขึ้นไปเป็นสนมเจ้าจอมได้และถึงแม้ว่าเจ้านายพระองค์นั้นสิ้นพระชนไปก็ยังต้องตกเป็นกรรมสิทธิ์หรือเป็นมรดกของหลวงต่อไปทั้งอิสรภาพทางร่างกายและหัวใจจะสิ้นสุดกรรมสิทธิ์ในตัวก็ต่อเมื่อโปรดเกล้าให้พ้นสภาพการเป็นคนของหลวงหรือกราบบังคมทูลลาออกจากการเป็นข้าหลวงและรอโปรดเกล้าต่อไป เช่น จากเรื่องสี่แผ่นดินที่แม่แช่มแม่ของพลอยได้นำพลอยเข้าถวายตัวเป็นข้าทูลพระบาทในเสด็จพระองค์หญิงเพื่อให้ได้รับการเลี้ยงดูและศึกษาอย่างสตรีชั้นสูงโดยการถวายตัวในครั้งนั้นเป็นการถวายขาดเมื่อพลอยโตเป็นสาวแล้วก็เป็นที่หมายปองของคุณเปรมผู้เป็นมหาดเล็กหลวงดังนั้นคุณเปรมจึงให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอตัวแม่พลอยมาจากท่านพระยาพิพิธผู้เป็นพ่อของแม่พลอยท่านพระยาพิพิธจึงกล่าวว่าเห็นทีจะลำบากเพราะแม่แช่มแม่ของพลอยได้ถวายพลอยเป็นข้ารับใช้ในเสด็จพระองค์หญิงตั้งแต่ยังเล็กถวายขาดซะด้วยฉันจึงถือว่าพลอยเป็นกรรมสิทธิ์ของเสด็จพระองค์หญิงการออกเหย้าออกเรือนเห็นทีจะเป็นพระธุระของเสด็จพระองค์หญิงท่านเป็นประเพณีเพื่อเป็นการประดับเกียรติยศด้วยเพราะถ้าบังเอิญหลานสาวหรือบริวารที่ได้ชุบเลี้ยงอบรมมานั้นเป็นดรุณีรูปงามที่มีโอกาสติดหน้าตามหลังบังเอิญมีโชควาสนาดีเป็นที่ต้องพระราชหฤทัยก็ย่อมเป็นความชื่นชมที่ได้นำเบิกถวายทั้งจะได้มีบริวารอันมีเกียรติอยู่ในสังกัดด้วยเคยมีปรากฏว่าเจ้าจอมบางท่านได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเกียรติยศทรัพย์สินเป็นอันมากบางทีก็ส่งผลพลอยได้ออกมาสู่ญาติพี่น้องให้มีความเจริญในหน้าที่ราชการและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามสมควร